ถ่ายรูปไปด้วยนะว่าเขาเจอแล้วก็เอ้าทำไมไม่แจ้งตำรวจแล้วเขาจะได้เก็บไปเดี๋ยววัวควายผ่านมาแล้วมันจะเหยียบแล้วจะระเบิดใส่
เนี่ยมันเป็นอันตราย
แต่นี่ใครขึงไว้เนี่ย
ถ้าเกิดว่าใครมาเหยียบเมื่อไรถึงขนาดตาย
อืม
ใช่คนเลี้ยงควาย
ได้
อืม
ใช่
ใช่ใช่วัวควายผ่านมามันเขาอาจจะควายมาเหยียบหรือแพะเกิดมันระเบิดขึ้นมา
ใช่
แต่เขาคิดไม่ถึงว่า
อืม
มันเกิด
แล้วตรงนี้ติดกับทางเดินหรือเปล่าคะ
อันนี้เป็นทางหลวงอันนี้ก็เป็นที่หลวงอันนี้เป็นที่ส่วน
อืมแต่ส่วนมากเขาจะเลี้ยงควายเข้ามากินอะไรข้างในเนี้ยเหรออ๋อ
ใช่ใช่นี่ ทางเดินควายแพะอะไร
อืม
ป้องกันครับพอดีคนเลี้ยงควายเจอระเบิดค่ะอยู่ตรงหลังบ้านพอหล่อค่ะตรง เขตหมู่ 1ติดต่อหมู่ 2ค่ะมาทางบ้านหนูแล้วก็ตรงมาเลยค่ะ
ที่ว่าเจอลูกระเบิดยังไงคะ
ให้แจ้งตำรวจและแจ้งป้องกันอบต.หนองขยางค่ะป้องกันได้โทรแจ้งตำรวจแล้วตอนนี้ตำรวจมากั้นเลยค่ะ
ทราบก่อนหน้านี้ไหมคะว่ามีใครมาเจอ
ทราบก่อนแต่เขาแจ้งไปแล้วแต่ทำไมถึงไม่มากั้นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืมทั้งที่เราห่วง
แต่วันนี้เรารู้แล้วเราก็ห่วงประชาชนห่วง คนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยกลัวไปเจอแล้วจะระเบิดขึ้นมา
อืม
ก็ตำรวจได้มากั้นแล้ว
ว่าเลย
พี่นั้นว่างจริงว่าถุงใหม่เยี่ยม
ถุงมันใหม่
อ๋อเขาใส่ถุงไว้แล้วแกะออกไงหรือไงเนี่ย เอาไม่เป็นไรนะครับเอาตามสภาพ
2 1
นี่อะไรติดเนี่ยบ่อย
เฮ้ยกระเดื่อง
ไปเนี่ย
ถุงไหมเนี่ยพี่ชาติ สวยสวยสวยอย่างนี้ดี
พี่ชาติ
สะเก็ดสังหารนะครับแต่ในตระกูล M26 มันจะเป็นข้อ ก็เป็นระเบิดขว้างสังหารแบบ M26 ครับ
รัศมีไกล
รัศมีชะกันอยู่ประมาณ 5 เมตรรัศมีย่านอันตรายอยู่ 18 เมตรครับแล้วก็ย่านที่ต้องระวังอยู่ก็เป็นร้อยอยู่ครับ
ที่ตรวจสอบแล้วนี่กี่เปอร์เซ็นต์ที่ยังใช้ได้อยู่
6% น่าจะยังใช้ได้อยู่ครับ
พี่คะรู้สึกยังไงบ้างคะที่ว่าหลังจากหน่วยงานเข้ามา ทำลายระเบิด
ก็รู้สึกโล่งอกเนาะแล้วก็ขอขอบคุณหน่วยงาน EOD นะคะพจวจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หมดห่วงยังคะได้
หมดห่วงค่ะหมดห่วงสบายใจแล้วค่ะ
ที่มันจะเกิดอะไรรุนแรงไปกว่านี้
อืม